สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ power bank ของแบรนด์ ravpower นะครับ แบรนด์นี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย เพราะว่าในไทยอาจจะไม่ดังแต่จริงๆเขาดังจากต่างประเทศมานะครับ เป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดจากอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบรนด์ที่เขาเน้นทำอุปกรณ์ที่มีความพรีเมียม แต่ว่าในระดับราคาที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้กลับมาครับผม มาดูกันว่าเจ้า power bank ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์ของ ravpower ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ก่อนที่เราจะไปแกะกล่องกัน เรามาดูสเปคบนหน้ากล่องก่อนนะครับ ซึ่งสเปคเขาเนี่ยน่าสนใจมาก อย่างแรกนะครับ เขารองรับการชาร์จเร็ว USB PD Power Delivery ที่ 18 วัตต์นะครับ ซึ่งก็เป็นการชาร์จเร็วสำหรับ iPhone นะครับ ตัวตั้งแต่ 8 จนถึง 11 นะครับ เขาจะรองรับที่ 18 วัตต์ ส่วน iPhone 12 รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเขารองรับถึง 20 วัตต์ แต่ถ้าคุณเอา 18 วัตต์ไปเสียบชาร์จเนี่ยเขาก็ยังชาร์จเข้าเต็มๆ 18 วัตต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมี Android เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบังคับให้รองรับ USB 18 วัตต์อยู่แล้ว ดังนั้นอันนี้เสียบปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่าชาร์จได้เร็วกับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ อันที่ 2 คือเขามี low current charging ด้วยนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราเอา power bank เนี่ยที่รองรับชาร์จเร็วชาร์จอะไรพวกนี้ไปเสียบชาร์จกับอุปกรณ์บางอย่าง ซึ่งอุปกรณ์พวกโดยเฉพาะพวกอุปกรณ์ที่ชิ้นเล็กๆนะครับ หูฟัง smart band อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เขาต้องการกำลังไฟที่น้อยนะครับ ถ้าเราเอากำลังไฟที่เร็วใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย บางทีเนี่ยตัวระบบไฟฟ้าของอุปกรณ์พวกนี้มันจะมีปัญหาเสียหายชาร์จไม่เข้าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้เขามี low current มาให้ ดังนั้นพวกนี้เราสามารถเอามาชาร์จกับ power bank ตัวนี้ได้เลย ข้อที่ 3 นะครับ แบตเตอรี่ภายในอันนี้ก็สำคัญ เพราะว่า power bank เนี่ยบางยี่ห้อเราซื้อมา โอ้โห สเปคอลังการมากเลย ใช้จริงแป๊บเดียวเอง ไม่กี่เดือน บางทีไม่ถึงปี แบตเสื่อม แบตบวม ใช้งานไม่ได้ต้องซื้อใหม่ เพราะว่าบางทีแบตเตอรี่ที่เขาใส่ให้มาเนี่ยครับ มันคุณภาพไม่ดี มีอายุการใช้งานที่สั้น เราเจอเราชาร์จเข้าชาร์จออกเร็วบ้าง เจอความร้อนมันก็จะไปเร็วนะครับ แต่ตัวนี้เขาใช้แบตเตอรี่ของ LG มานะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ LG ก็ค่อนข้างจะขึ้นชื่อครับว่าเป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพสูงทีเดียวเชียว อันสุดท้ายก็คือเรื่องขนาดนะครับที่มีไซส์เล็ก โอเคครับ เราก็มาแกะกล่องตัวนี้กันเลยนะครับ และนี่ก็คือเจ้าหน้าตา Power Bank ravpower PD Pioneer 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ขนาดเนี่ยเห็นเลยนะครับพออยู่ในมือผมเนี่ยเรียกว่าขนาดเล็กมาก เดี๋ยวผมเอามือถือมาเทียบให้ดูนะครับ อันนี้คือ P30 Pro นะครับ วางเทียบให้ดูเห็นไหมครับ คือขนาดเนี่ยครึ่งเดียวของมือถือเท่านั้นเอง แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้ำหนักถือว่าเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับ ขนาดของมันเองและเทียบกับ แบรนด์อื่นๆที่มีขนาดประมาณนี้นะครับ ซึ่งการที่มันมีน้ำหนักเยอะเนี่ยเหตุผลหลักๆเลยมาจากวัสดุที่ใช้นะครับ เนื่องจาก power bank ตัวนี้ครับเขาใช้โลหะนะครับ ไม่ใช่เป็นพลาสติกธรรมดาคือ มันจะมีบางส่วนที่เป็นพลาสติกด้วยนะครับ ตรงที่เป็นสีด้านๆนะครับแล้วก็จะเป็นที่ดูเงาๆหน่อยเนี่ยครับจะเป็นโลหะ ก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกิดจากวัสดุที่เขาเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพเลยเป็นโลหะ มันก็จะทนต่อการขีดข่วนและคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับ พอเป็นแบบนี้มันก็จะมีความทนมากกว่าไปทำตกอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็ดูเผินๆนะครับ ตรงนี้งานประกอบดีมากเลยคือแบบมันดูแน่นมากกดไม่ยุบอะไรแบบนี้นะครับ ดีไซน์ครับข้างหน้าเรียบง่ายนะครับ มีตา RAVPower มีตัวปุ่มเปิดไฟ ซึ่งตัวนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับจะมีไฟบอกปริมาณแบตเตอรี่ครับ เป็นไฟสีขาวนะครับ ดูสวยงามทีเดียวไม่แทงตา แล้วก็นี่นะครับพอร์ตชาร์จจะอยู่คนละด้านนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จ USB-A นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาวัดไฟให้ดูว่าตัวนี้รองรับการชาร์จอะไรบ้าง นะครับสำหรับพอร์ต USB-A นะครับ ก็จะเห็นว่าเขารองรับการชาร์จเร็ว ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเชียวนะครับ รองรับการชาร์จเร็วของ Apple 2.4A ก็คือ มือถือ Apple นะครับ ของ iPhone แบบรุ่นเก่าๆ iPhone ที่ต่ำกว่า iPhone 8 ลงไปนะครับ ก็จะชาร์จเร็วด้วยตัวนี้ได้ แล้วก็รองรับทั้ง QC 3.0 QC 2.0 ที่ความที่สูงสุด 18 วัตต์ รองรับเจ้า Samsung AFC ด้วยนะครับ 18 วัตต์เลยเหมือนกัน แล้วก็รองรับ Huawei FCP นะครับ 18 วัตต์เช่นเดียวกัน ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่อง USB-C นะครับ ตัวนี้สำหรับทั้งชาร์จไฟเข้าและปล่อยไฟออก สำหรับตัวนี้นะครับก็จะรองรับ USB PD 3.0 นะครับ ที่ ก็คือรองรับทั้ง 5 โวลต์ 2 แอมป์ 9 โวลต์ 2 แอมป์ และ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ ก็คือสูงสุดที่ 18 วัตต์ และ 18 วัตต์เนี่ยเขารองรับทั้งชาร์จเข้า power bank และปล่อยไฟออกไปให้อุปกรณ์อื่นด้วยนะครับ เรียกว่าชาร์จเร็วทั้งเข้าและออก และอันนี้ก็เป็นสเปคของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น power bank ที่เหมาะแก่การพกพามาก ชาร์จเร็วเนี่ยผมว่าเรียกว่าค่อนข้างจะครบทีเดียวสำหรับมาตรฐาน ทั่วๆไปนะครับ ด้วยน้ำหนักขนาดนี้ผมว่าเหมาะมากๆสำหรับคนเน้นเดินทาง เน้นพกพา แล้วก็เน้นลุยระดับหนึ่ง เพราะว่าวัสดุเขาเป็นโลหะมันแข็งแรงนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ เข้าไปดูได้ใน RAVPower Official Store นะครับ มีทั้งใน Lazada และ Shopee นะครับ รับประกันศูนย์ไทยถึง 18 เดือน มีปัญหาเคลมได้เลย ไม่ต้องกังวลแล้วก็ส่งซ่อมในไทยด้วยแบบไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหต้องรอจากจีนอีกทีนึงอะไรแบบนี้นะครับแบบสะดวกมากๆครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ